นี้นะครับจะพาไป ดูการยกเลิก Zoom Pro นะครับ Zoom แบบรายเดือน เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ว่า Zoom ดูในส่วนของเว็บไซต์ zoom.com เขาจะพาเข้าไปในส่วนของให้เรา Sign in กดเข้าไปที่ Sign in แล้วก็เลือกอีเมลที่เรา ใช้งานอยู่ เป็นอีเมลที่เราสมัคร Zoom Pro ไว้ นะครับ ให้ทำการล็อกอินด้วย Google เลือกในส่วนของอีเมลที่เราทำการสมัครไว้ รอสักครู่นะครับ รอเขาโหลดเสร็จ หลังจากนั้น ให้เรา จะเห็น เมนูด้านซ้ายมือ ทีนี้ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นเมนูซ้ายมือนะครับ ให้เราทำการเลื่อนลงไปข้างล่าง เลื่อนลงไปเราจะเจอคำว่า Plan and Billing เมื่อคลิกไปเราจะเห็นคำว่า Plan Management เราคลิก Plan Management เขาก็จะพาไปสู่หน้าในเรื่องของ การจัดการ เกี่ยวกับ บัญชี ที่เราสมัครไว้ โดยในหน้าของ Plan Management เขาก็จะมีออปชันฟังก์ชันต่างๆมาเสนอ ในหน้าถัดไปจะเป็น Billing Management เป็นเรื่องของการจัดการใบเสร็จหรือ การเปลี่ยนแปลงในส่วนของข้อมูลบัตรเครดิต ซึ่งเราสามารถทำได้ในหน้านี้ ในส่วนของ หน้าถัดไป อีกหน้าหนึ่งก็คือ Payment History หน้านี้จะเป็นในเรื่องของการบันทึกประวัติการจ่ายเงิน รายเดือนในส่วนของ Zoom Pro ซึ่งหากกรณีที่เราจะยกเลิกในส่วนของแผน Zoom Pro ให้เราเข้าไปที่หน้า Plan Management เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว เราจะพบ กับคำว่า Zoom Workplace Pro แล้วก็จะมีปุ่ม Manage ให้เราทำการคลิก Manage ในส่วนของ Pop-up ที่ขึ้นมาก็จะมีอยู่ 2 ปุ่มคือ Edit Plan กับ Cancel Plan หากเราจะทำการยกเลิกไม่ให้ Zoom ตัด รายเดือนอัตโนมัติ ให้เราทำการกดที่ Cancel Plan เท่านี้ก็จะเป็นการยกเลิก การตัดเงินอัตโนมัติรายเดือน